โอเคค่ะ เมื่อวานสัญญากันไว้นะคะว่าจะมา บอกว่ากินกาแฟยังไงนะคะ ให้ได้เงินคืนเนาะเออวันนี้ก็คือเพิ่งส่งไปนะคะอีกประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าถุงนะ เออวันนี้ ยี่สิบห้า ถุงก็คือตัวแทนเบิกไปนะคะ ทุกคนมีกำไรวันหนึ่งห้าร้อย พันหนึ่งโอ้ยดีใจมากๆเลยนะคะ วันนี้เนี่ยก็คือหลายๆคนเนี่ยเริ่มแบบร้านกาแฟปิดนะคะ ก็เลยหันมาชงกาแฟที่บ้านแล้วเงินเหลือนะคะทำไมถึงเงินเหลือหรอ ก็เพราะว่ามันเป็นกาแฟที่กินแล้วเหลือเงินหยอดกระปุกอะค่ะ อย่างน้อยแก้วละ ยี่สิบ บาทนั่นเองนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาคุยกันว่ามันคุ้มยังไงบ้างนะคะ คุ้มแรกเลยก็คือคุ้มในเรื่องของสุขภาพที่ดีนะคะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกนะคะ เอาว่าเจาะลึกเลยดีกว่านะคะ กับอินกรีเดียนตัวนี้นะคะ คาเฟ่เซเว่น เจ บี นะคะ วันนี้คาเฟ่เซเว่น เจ บี นะ ตัวนี้อันนี้ออเดอร์ปังมากนะคะ ในเดือนนี้ตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงตอนนี้นะคะ ปล่อยไปแล้วประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ กล่อง หนึ่งร้อยแปดสิบ กล่องนะคะ อันนี้คือปล่อยออกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้ขายดีมาก แล้วก็คือบอกได้เลยว่าเขาเรียกว่านวัตกรรมนะคะ ที่แบบมันมันช่วยทำให้สุขภาพเราอะดีขึ้นด้วยจากการดื่มกาแฟนะคะอ่ะโอเค มาถึงในส่วนของคาเฟ่เซเว่น เจ บี ทำไมถึงมาพูดถึงตัวนี้ ตัวนี้มันเป็นนวัตกรรมตัวใหม่นะคะ ซึ่งนวัตกรรมในการผลิตกาแฟเนี่ยในเมื่อ หนึ่ง ปี สอง ปีที่แล้วเนี่ยมันก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ แต่ตัวนี้มันมีความพิเศษตรงที่ว่าครีมเทียมที่เราใช้นะคะ เป็นครีมเทียมจากน้ำมันรำข้าว แล้วมันพิเศษยังไง ครีมเทียมจากน้ำมันรำข้าวเนี่ยค่ะ จะช่วยทำให้ร่างกายเราอะนะคะเอ่อมันมีส่วนของไขมันอิ่มตัวเพียงแค่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เองพอมันมีน้อยแบบนี้ค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือทำให้ร่างกายไม่เกิดไขมันทรานเกิดขึ้น ไขมันทรานเนี่ย เวลาที่เราบริโภคเข้าไปเยอะค่ะ เป็นครีมเทียมทั่วๆไป อยู่ในกาแฟ three in one ทั่วๆไปนะ เราสังเกตง่ายๆเลยว่า ถ้าเกิดเราทานประเภทนั้นนะคะ three in one ในท้องตลาดนะคะ ไม่ว่าจะแบรนด์ไหนก็ตาม ขึ้นด้วยตัว B หรือตัว N ก็ตามนะคะ อันนี้เวลาที่เราดื่มหรือว่าเราชงกับน้ำเย็นมันจะไม่ละลาย เพราะมันคือครีมเทียมจากการสร้างขึ้นมานะคะ แต่วันนี้ค่ะ ตัวนี้เป็นครีมเทียมจากน้ำมันรำข้าว ซึ่งมันเป็น natural เวลาที่เราทานเข้าไปแล้ว natural คือธรรมชาตินะคะ เวลาที่เราชงแล้วดื่มเข้าไปเนี่ยค่ะ มันจะไม่เกิดการตกค้างในร่างกาย และสิ่งสำคัญเนี่ยเขาถึงสามารถที่จะละลายในน้ำอุณหภูมิปกติได้ รวมถึงอุณหภูมิน้ำเย็นได้ด้วยนะคะ แล้วครีมเทียมจากน้ำมันรำข้าวมีข้อดีอีกมุมหนึ่งคือ ช่วยลดอาการอักเสบของร่างกายได้ด้วยนะคะ ตรงนี้คือแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเขาคือสารต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งตอนนี้กาแฟตัวนี้จะเป็นท็อปมากๆเลยเหตุผลเพราะว่าเวลาที่เราดื่มเข้าไปแล้วอะค่ะ สิ่งที่เราจะได้เราจะได้สารต้านอนุมูลอิสระไปด้วยนะคะ ซึ่งตอนนี้ทุกๆคนเองเนี่ยจำเป็นต้องหันกลับมานะคะ ให้ร่างกายเราสุขภาพดีที่สุด เหตุผลเพราะอะไรวันนี้ค่ะก็ ก็สถานการณ์โควิดนี่แหละค่ะ ไม่ต้องไปเครียดค่ะ ก็เราจะผ่านมันไปด้วยกันนะคะ เพราะว่าวันนี้ก็ออกไปไหนไม่ได้ก็อยู่บ้านนี่แหละค่ะ ออเดอร์มาตอนนี้ก็คือเอาง่ายๆว่าเวลาคนออเดอร์สั่งของมาแล้วก็สั่งจากบริษัทให้จัดส่งประมาณนั้นนะคะ เพราะว่าเราก็คือช่วยกันนะคะ ถ้าเกิดว่าสังคมนี้เราช่วยกันเราก็จะผ่านไปได้เนาะ จะได้ผ่านไปเร็วๆนะคะ อ่ะ กลับมาที่ ตัว เจ บี นะคะ อ่ะ กลับมาก็คือสารสกัดตัวแรกที่สำคัญเลยคือเป็นจุดเด่นเลยคือสารสกัดตัวครีมเทียมที่ทำจากน้ำมันรำข้าวนะคะ ช่วยต้านอนุมูลอิสระทำให้ร่างกายเรามีความมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงมากขึ้น ตัวที่สองนะคะทำไมถึงคำว่า เจ บี ถ้าเกิดหลายๆคนดูหน้ากล่องนะคะ ตัว เจ บี เนี่ยย่อยมาจากคำว่า joint and bone joint ก็คือ กระดูกข้อต่อ bone bone ก็คือกระดูก joint คือข้อต่อ bone คือกระดูกนะคะ ตัวนี้เขาจะช่วยในการเสริมสร้างทั้งข้อต่อและกระดูก แต่อย่าลืมนะคะว่าคอลลาเจนในบางคนบอกว่าฉันอายุยังไม่ได้เยอะ ไม่เห็นจำเป็นต้องกินตัวนี้เลยนะคะ เลยบอกเลยว่าหลายคนอาจจะมองข้าม เพราะว่าผู้หญิงทุกคนหรือว่ามนุษย์ทุกคนบนโลกใบนี้ค่ะ เรามีทั้งข้อต่อแล้วก็มีกระดูกเท่ากันหมด ก็คือเราเราต้องรักษามันไว้อะค่ะ หรือบางคนอยู่ในสายความสวยความงามนะคะ ตัวคอลลาเจนตัวนี้ค่ะ ก็จะไปช่วยเสริมในเรื่องของคอลลาเจนได้ด้วย แต่คอลลาเจนสองตัวที่ใส่ในตัว Cafe เซเว่น เจ บี มีความพิเศษ เพราะว่าเป็นคอลลาเจนในรูปแบบของเปปไทด์ทั้งคู่นะคะ ตัวแรกเนี่ยเป็นฟอร์มของ เอช เอ ซี พี ตัวนี้ค่ะมันจะเข้าไปช่วยลดอาการตึงๆ หลายๆคนเนี่ยค่ะ ถ้าเกิดว่ามีผู้สูงอายุอะค่ะ หรือว่ามีผู้ใหญ่อยู่ที่บ้าน แล้วเวลาที่เขาปวดข้อเข่าอ่ะ เขาจะมีการตึงที่ข้อ และสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันจะเริ่มปวดนะคะ แล้วก็มีเสียงกรอบแกรบกรอบแกรบอย่างเงี้ยค่ะ อ่า ตัวนี้ค่ะ คอลลาเจน ตัวไตเปปไทด์ อ่า ไตเปปไทด์ fish คอลลาเจน ตัวนี้คือที่ชื่อในฟอร์มของ เอส เอ ซี พี ตัวนี้ค่ะจะเข้าไปช่วยลดอาการตึง แล้วก็มีเสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บในการเสียดสีตรงนี้ให้กับข้อต่อกระดูกของเรา เลขตัวหนึ่งเนี่ยเป็นเปปไทด์ในรูปแบบของฟอร์มของ fish คอลลาเจน เหตุผลที่ทำไมเป็นคอลลาเจนแบบเปปไทด์ สิ่งที่มันเป็นเปปไทด์เนี่ย เวลาเราบริโภคเข้าไปเสร็จแล้วอะค่ะ ร่างกายจะสามารถกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้เองอย่างธรรมชาตินะคะ ตัวเปปไทด์ fish คอลลาเจนตัวนี้ค่ะ มันจะเป็นฟอร์มคล้ายๆกับกูเอ่อเขาเรียกว่ากลูโคซามีน แต่ถ้าเกิดว่าเราทานกลูโคซามีนเนี่ยเพื่อไปลดอาการอักเสบของข้อต่อเนี่ยค่ะ ในรูปแบบฟอร์มที่เราไปซื้อตามร้านขายยาหรือว่าหมอจ่ายยาร้านขายยาจะซื้อไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันจะเป็นตัวสารที่มีการควบคุมและเป็นอันตรายนะคะ แต่หลายๆคนเวลาที่มีปัญหาข้อเข่าอะค่ะ ไปหาคุณหมอคุณหมอจะจ่ายกลูโคซามีนมา แต่ไอตัวไตไตเปปไทด์คอลลาเจน fish คอลลาเจนเปปไทด์ตัวนี้ค่ะ ที่อยู่ในตัว เจ บี เนี่ยมันจะทำหน้าที่ฟอร์มคล้ายๆกับกลูโคซามีนเลยนะคะ เวลาเราทานเข้าไปเสร็จแล้วมันก็เลยไปเพิ่มน้ำในข้อต่อกระดูกของเราไงคะ อันนี้คือความเป็นจุดเด่น และคอลลาเจนในสองตัวนี้นะคะ สามารถชงร้อนได้นะคะ เพราะตัวนี้ผลิตจากโรงงานที่เป็นโรงงานผลิตกาแฟ ร้อนที่ดังแล้วก็คือเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยเลยมันมีงานวิจัยออกมาค่ะเพราะว่า หลายๆคนจะมีความ concern ว่าเฮ้ยคอลลาเจนมันทนความร้อนไม่ได้นะคะคอลลาเจนสองตัวนี้สามารถทนความร้อนได้นะคะตรงนี้ก็คือเราก็สามารถที่จะทานแล้วคือเอาง่าย feedback ที่รับกลับมานะคะคนที่ทานทั้งหมดเนี่ยรู้สึกว่าข้อต่อดีขึ้นน้ำในข้อดีขึ้นอาการเสียดสีก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บลดลงนะคะอ่ะอันนี้คือก็ไม่ได้มโนก็ดูจากยอดขายแล้วกันนะคะเดือนนี้ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบกล่องหลุดออกไปเรียบร้อยแล้วนะคะถ้าเกิดว่าใครติดตามอยู่นะคะอันนี้ก็คือทุกคนได้เอาไปใช้และ feedback กลับมาดีมากๆเลยนะคะแล้วผ่านไปทั้งหมดเนี่ยสองตัวแล้วนะคะตัวที่สามเนี่ยค่ะเป็น soy อ่า soy peptide soy peptide ก็คือเป็นเปปไทด์ในฟอร์มของถั่วเหลืองนะคะซึ่งตรงนี้เองเนี่ยมันจะช่วยเสริมสร้างเนื้อกระดูกแล้วก็คือกล้ามเนื้อของเรานะคะและอย่างหนึ่งเนี่ยมันจะไปเพิ่มภูมิคุ้มกันของร่างกายด้วยสารสกัดทั้งหมดที่ใส่อยู่ในนี้นะคะทั้งหมดหกตัวนะคะเป็นสารสกัดในกลุ่มของ antioxidant หรือการสร้างภูมิคุ้มกันทั้งหมดเลยนะคะอ่ะก็คือทำให้เรามีภูมิคุ้มกันที่ดีขึ้นเป็นการต้านอนุมูลอิสระของเสียได้ด้วยนะคะอ่ะก็คือแล้วตัวที่สามตัวที่สี่สิ เป็นเป็นในกลุ่มของการลดอาการอักเสบละ ก็จะมีสารสกัดจากขมิ้นชันขมิ้นชันเนี่ยเราจะรู้อยู่แล้วว่ามันจะช่วยในเรื่องของการลดอาการอักเสบนะคะแล้วคืออันนี้ก็เป็นสารสกัดจากธรรมชาติเช่นกันในตัวนี้ค่ะเป็นธรรมชาติล้วนๆเลยนะคะก็คือเป็นออร์แกนิกนะส่วนตัวที่ห้านะคะก็จะเป็นสารสกัดจากเปลือกสนตัวนี้ถ้าเกิดว่าหลายๆคนนะคะเราทานอยู่แล้วเราจะรู้เลยว่าเปลือกสนเป็นสารต้านอนุมูลอิสระเข้มข้นนะคะตรงนี้ก็คือเข้าไปลดอาการอักเสบอีกและตัวสุดท้ายนะคะก็เป็นสารสกัดจาก hip rose เป็นดอกไม้นะคะอันนี้ก็คือลดอาการอักเสบของข้อต่อของกระดูกของเราได้อีกนะคะซึ่งนั่นหมายความว่าเวลาที่เราทานตัวนี้ไปแล้วเนี่ยค่ะหนึ่งซองเดี๋ยวจะให้ดูซองนะ หนึ่งซองเนี่ยค่ะเขาจะช่วย อ่ะอันนี้เป็นซองของเขานะคะเป็นซองของเขาสารสกัดตามนี้เลยค่ะแน่นมากและตัวนี้มีความพิเศษนะคะแตกต่างจากตัวโกนะคะตรงที่ว่าตัวคาเฟ่เซเว่น เจ บี นะคะเราจะใช้สารแทนความหวานเป็นหญ้าหวานหรือสเตเวียนะคะแต่ตัวนี้นะคะตัวคาเฟ่เซเว่นโกนะคะเราจะใช้สารแทนความหวานนะคะเป็นซูคราโลสซึ่งเป็นสารแทนความหวานที่ปลอดภัยมากๆนะคะกับคือเอาง่ายๆคือเคสที่แบบเปลี่ยนถ่ายอวัยวะก็สามารถทานได้นะคะแล้วตัวนี้นะคะมีคาเฟอีนน้อยมากๆนะคะคนที่ไม่ทานกาแฟพอมาทานตัวนี้คือรักทุกคนนะคะก็คือเขาอะทำให้ทุกคนรักเขานะคะทุกคนเองเนี่ยออเดอร์เลยแล้วก็คือหลายๆคนคิดว่ากาแฟข้อเข่าอ่ะมันจะไม่อร่อยแล้วมันอาจจะมีกลิ่นเหม็นหรืออะไรก็ตามแต่ตัวนี้ค่ะเป็นกาแฟสายพันธุ์อาราบิก้านะคะสายพันธุ์ของอินโดนีเซียเลยซึ่งมีความหอมมากๆนะคะถ้าเกิดว่าใครได้เคยกินตั้งแต่เวอร์ชั่นคาเฟ่เซเว่นเลกาอยู่แล้วเคยทานโกอยู่แล้วนะคะพอมาเป็นตัวนี้ค่ะทุกคนหลงรักเขามากๆเลยแล้วเขาจะต้องมีอะค่ะในหนึ่งบ้านจะต้องมีแบบนี้ มาทั้งหมู่คณะค่ะ มาเป็นหมู่คณะนะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นพี่ อันนี้พี่ใหญ่ของเรานะคะ ตัวนี้พี่ใหญ่ของเราก็ขายดีนะเป็นกาแฟล็อกหุ่นแต่วันนี้เราไม่ได้พูดถึงตัวนี้กันนะเดี๋ยวไว้ติดไว้เป็นพรุ่งนี้นะคะวันนี้น่าจะไม่ทันละนะคะอ่าอันนี้ตัวตัวแรกนะคะตัวนี้กาแฟล็อกหุ่นกินแล้วสวยคนต่างจังหวัดก็จะเรียกว่ากาแฟสวยนะคะกินแล้วสวยหุ่น firm นะคะผิวใสนะคะอ่าแล้วก็ตัวต่อมานะคะอันนี้น้องคนที่สองนะคะก็จะเป็นคาเฟ่เซเว่นเลกา เลกาเป็นตัวของโก เป็นตัวโกนะคะมีส่วนผสมของโสมนะคะทั้งหมดสี่ชนิดนะคะก็เป็นในเรื่องของการไหลเวียนของเลือดนะคะก็เน้นในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระเช่นกันนะคะกาแฟในกลุ่มของคาเฟ่เซเว่นทั้งหมดนะคะเน้นสารสกัดในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระทั้งนั้นเลยทุกๆตัวนะคะตัวนี้ใช้ครีมเทียมเป็น ถั่วเหลือง เป็นถั่วเหลืองแล้วนะคะไม่มีไขมันทรานเช่นกันนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าคนที่รักดื่มกาแฟแล้วเนี่ยมีไขมันทรานอันนี้จะไม่ดีต่อร่างกายเราเนาะอ่ะและน้องคนที่สามนะคะก็คือเป็นตัวนี้นะคะคาเฟ่เซเว่น เจ บี ก็คือ Joy and Bone นะคะในหนึ่งบ้านควรมีพี่น้องสามคนนี้ไปนะคะก็คือหนึ่ง สอง สามไปด้วยนะคะเดี๋ยวเรารอติดตามตัวที่สี่กันแต่ก็อาจจะรอสักระยะหนึ่งนะคะกำลังคิดในการพัฒนาสูตรอยู่เนาะแต่เอา สามคนนี้ไปก่อนนะคะสาม สามตัวนี้ไปก่อนสามตัวนี้ไปก่อนนะคะอ่าอันนี้นะคะ ใครได้ทานตัวใดตัวหนึ่งหลงรักแน่นอนค่ะแล้วก็คือคุณจะไม่สามารถเปลี่ยนกาแฟได้อีกเลยนะคะเอาง่ายๆว่าทำไมมันถึงเหลือปกติแล้วอะเราไปซื้อกาแฟข้างนอกไม่ว่าจะเป็น ในป่าก็ตามนะคะไม่ว่าจะเป็นในเมืองก็ตามนะคะสิ่งที่เราต้องจ่ายต่อหนึ่งแก้วเลยคือแก้วละหกสิบห้าบาทถูกไหม ถ้าเกิดว่าแก้วละหกสิบห้านะคะเราคิดกันง่ายๆเลยเนาะหกสิบห้าบาท กับตัวนี้นะคะหกสิบห้าบาทเราได้มาด้วยอะไรบ้างน้ำตาล อันที่หนึ่งแล้วนะสองไขมันทรานเพราะเขาใช้ครีมเทียมแน่นอนที่เป็นครีมเทียมแบบ Coffee Mate อะไรประมาณนี้ค่ะชงลงไปและน้ำตาลที่เขาใส่นะคะในเครื่องดื่มตามร้านคาเฟ่ทั่วไปเนี่ยเป็นน้ำตาลในฟอร์มฟอร์มเขาเรียกว่าเป็น corn syrup ไอ้ corn syrup เนี่ยน่ากลัวมันน่ากลัวยังไงเวลาที่ร่างกายเขาจะไม่รู้ค่ะว่าไอ้รูปแบบที่น้ำตาลที่มันเป็นฟอร์มในการแปรรูปมาแล้วเนี่ยค่ะร่างกายจะไม่รู้จักแต่เขารู้ว่ามีพลังงานแต่ว่าพอมันมีพลังงานเสร็จแต่เขาไม่รู้จักเขาจะไม่สามารถเอาพลังงานเหล่านี้เข้าไปใช้งานได้สิ่งเดียวที่เขาทำงานเลยคือเขาจะเอาพลังงานที่เป็นฟอร์มของน้ำตาลที่เขาไม่รู้จักเนี่ยเก็บทันทีกลายเป็นไขมันส่วนเกิน และมันเป็นไขมันส่วนเกินที่ทำให้เราอ่ะมีปัญหาเรื่องของเซลลูไลท์ด้วยเราจะสังเกตเลยค่ะว่าถ้าเกิดว่าใครก็ตามที่ติดเครื่องดื่มชงชงทั้งหมดนะคะกาแฟนะคะชานมนะหรือว่าแม้กระทั่งชาชาชาชักนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้ค่ะที่มีน้ำตาลเหล่านี้ตามคาเฟ่ทั้งหมดแล้วกินวันหนึ่งเนี่ยหนึ่งถึงสองแก้วในแต่ละวันนะคะสังเกตเลยค่ะว่าต้นขาจะใหญ่มากๆอันที่สองเซลลูไลท์จะเป็นก้อนเลยนะคะเพราะว่าสิ่งที่เราได้มันไม่ได้แค่น้ำตาลค่ะมันมาพร้อมกับไขมันที่เป็นไขมันทรานด้วยนะคะถ้าเกิดว่าเราต้องการที่เป็นไขมันที่มันดีหน่อยหรือว่า low fat หรือว่าเอ่อคือไขมัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องยอมจ่ายกาแฟแก้วละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ถ้าเกิดเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบบาทตัวนี้นะคะเป็นทางเลือกบอกเลยค่ะ เราชงเองที่บ้านได้สามารถชงกลายเป็นกาแฟเย็นได้ถ้าเกิดเทียบจากแบรนด์ดังเลยนะถ้าเกิดว่าเอามาตรฐานในเรื่องของการ healthy เหมือนกันนะคะอ่าตรงเนี้ยในท้องตลาดเราต้องจ่ายหนึ่งร้อยห้าสิบบาทได้แค่แก้วไซส์เล็กด้วย แต่ตัวนี้นะคะหนึ่งซองราคาสี่สิบเก้าบาท ต่างกันหนึ่งร้อยบาทคุณเงินเหลือยังเหลือแล้วเราลองเปลี่ยนดูสิถ้าเกิดเรากินนะกินกาแฟแบรนด์ดังอะค่ะสิ่งที่เราได้คือเงินที่เราจ่ายแพงขึ้นนะเอาง่ายๆเอาแก้วเขามาใส่ก็ได้จะรู้สึกแบบเออเขาเรียกว่าการแบบอิ่มในเรื่องของของของอาหารตาไปก็ได้นะคะอ่ะแล้วก็คืออีกอันนึงที่อยากจะเสริมให้คือเวลาที่เราบอกเขาเป็นนม low fat แต่น้ำตาลก็ยังเยอะอยู่หรือบางคนก็อาจจะบอกไม่ใส่น้ำตาลเลยแต่เรามั่นใจไหมว่าแคลอรี่ที่เราได้เนี่ยมันสามารถที่จะบอกเราได้ไหมว่าแคลอรี่เท่านี้นะคะเพราะว่าในสามพี่น้องเนี้ยค่ะในทุกๆซองนะคะจะมีพลังงานเพียงแค่ซองละเจ็ดสิบแคลอรี่ นะคะแล้วน้ำตาลเนี่ยต่ำมากๆน้ำตาลเนี่ยจะอยู่ซองละหนึ่งกรัมเท่านั้นนะคะพอเป็นน้ำตาลที่น้อยมากๆเนี่ยมันจะเลยทำให้ร่างกายเนี่ยไม่กระตุ้นการสะสมไขมันเพิ่มไงคะและเวลาที่เราดื่มแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกเลยเพราะทั้งหมดเนี่ยในสองตัวพี่น้องพี่คนที่หนึ่งกับพี่คนที่สองเนี่ยค่ะเขาจะมีอินูลินด้วยเขาจะช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายถ้าเกิดว่าเป็นกาแฟในท้องตลาดหรือว่าชาเขียวหรือชาอะไรในท้องตลาดนะเวลาที่เราดื่มไปเสร็จแล้วเนี่ยเราจะมีปัญหาเรื่องอาการท้องผูก เหตุผลเพราะว่ามันเป็นคาเฟอีนในรูปแบบที่เข้มข้นมากๆแต่ในสามตัวนี้คาเฟอีนเราต่ำนะคะแล้วก็มีใส่ตัวสารสกัดที่มันดีต่อร่างกายในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระจะไม่ทำให้ร่างกายเกิดอาการอักเสบเลยลดในเรื่องของแคลอรี่ที่มันเพิ่มขึ้นเราจะได้เอาแคลอรี่ในส่วนที่มันเหลือเนี่ยค่ะไปทานอย่างอื่นได้นะคะและเวลาทานแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกแบบอิ่มพอดีด้วยลดความอยากอาหารได้สดชื่นเพิ่มมากขึ้นนะคะอ่ะวันนี้แค่เราเปลี่ยนกาแฟเงินเราเหลือแล้วถ้าเกิดว่ามาเทียบกับแบรนด์ที่ลงมาต่ำหน่อยก็คือขึ้นด้วยตัว A แก้วละหกสิบห้าบาทถ้าเราทานคาเฟ่เซเว่น เจ บี เราจ่ายเพียงแค่สี่สิบเก้าบาทอะไรตีปัดขึ้นเป็นห้าสิบบาทเงินเราจะเหลือสิบห้าบาทถ้าเกิดเอาแบรนด์กลางๆนะสิบห้าบาทสามสิบวันสามสิบวันนะคะอ่าสามสิบวันเท่าไหร่สิบห้าคูณสามสิบ สามห้าสิบห้า สี่ร้อยห้าสิบ บาท หนึ่งเดือนเนี่ยเราเหลือเงิน สี่ร้อยห้าสิบ บาท เราสามารถไปซื้ออย่างอื่นเพิ่มได้อีกเยอะเลยนะ นั่นหมายความว่าวันนี้ค่ะ มันอาจจะเป็นสิ่งเล็กๆ แล้วเราอาจจะยังไม่ได้เข้าใจ แต่อย่างหนึ่งค่ะ เราจ่ายถูกกว่าอย่างเดียวไม่พอนะ แต่เราจะได้สุขภาพที่ดีขึ้น เพราะกาแฟเหล่านี้นะคะ โดยมีการคัดสรรนะคะ ingredient ที่ดีมากๆนะคะ ด้วยหลัก สามห้า อยู่แล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไปอ่านเนี่ย ingredient ด้านหลังเนี่ยค่ะ เราไปเทียบกับท้องตลาดเนี่ย เราจะรู้เลยว่าแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่ใส่ ingredient ที่หนักมากๆ และโรงงานที่เราผลิตนะคะ ใส่ใจในเรื่องของเอ่อในเรื่องของความสำคัญ ในเรื่องของการบรรจุภัณฑ์ดีมากๆเลย ทุกอย่างจะเป็นรูปแบบซองและพกพาง่ายนะคะ อันนี้ก็คือส่งง่ายด้วยเช่นกันนะคะ และส่วนที่สามในเรื่องของ High Quality High High Care สนใจผู้บริโภค ตรงนี้ค่ะ ทุกๆครั้งก่อนถึงมือผู้บริโภค เราจะมีการเช็คก่อนเป็น double check เพื่อว่าไม่ให้เกิดการ error check ไปถึงมือของพวกคุณแล้วนะคะ อันนี้ค่ะมันเป็นหนึ่งอย่างที่ไว้ใจได้เลยนะคะ ตลอดระยะเวลานะคะ สาม ปีและทานตัวนี้มาตลอดเลย จนในปีประมาณปีที่แล้วนะคะ ตัวนี้เพิ่งออกมาได้ปีกว่าๆนะคะ ตัวนี้เป็นน้องใหม่ค่ะ เพิ่งออกมาได้สามเดือนนะคะ นั่นหมายความว่ากาแฟเนี่ยค่ะ ในแต่ละเวอร์ชันเป็นเวอร์ชันของตัวเขาเอง และยอดขายนะคะ แล้วคือคนที่ repeat order หนักมากๆ และวันนี้ค่ะ แค่เรากินดี แล้วเราอยากจะให้เพื่อนๆเราทานด้วยนะคะ คุณก็สามารถที่จะมีสตังค์เหลือนะคะ หรือว่าสร้างอาชีพได้เลยนะคะ เพราะว่าวันนี้เองเนี่ย หลายๆคนร้านกาแฟปิดละ เราก็คือถ้าเกิดเราเปลี่ยนกิจวัตรให้กลายเป็นกิจการของเราได้ อันนี้คือถือว่าสุดยอดมากๆเลยนะคะ วันนี้ก็ฝากไว้นะคะ เป็นทางเลือกนะคะ กินกาแฟยังไงให้เงินเหลือนะคะ ก็เปลี่ยนมากินกาแฟคาเฟ่เซเว่น เจ บี นะคะ เงินคุณจะเหลือเยอะมากๆเลย ขั้นต่ำๆเดือนนึงเนี่ยห้าร้อยแน่นอนนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่ติดแบรนด์ราคาสูง โอ้ยเหลือเดือนนึงประมาณ สามพัน บาทเลยทีเดียวเนาะลองเปลี่ยนกันดูนะคะ แล้วคุณจะรู้เลยค่ะว่าสุขภาพคุณก็จะดีขึ้น เงินในกระเป๋าคุณก็จะมีเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดู ก็คือเดี๋ยวติดตามนะคะ ในคลิปต่อไป ถ้าเกิดคิดว่าคลิปนี้ดีนะคะ ก็ช่วยกดไลค์กันเยอะๆนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคิดว่าชอบ และอยากจะแบ่งปันให้เพื่อนๆนะคะ ก็แชร์ไปให้เพื่อนๆได้เลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวครั้งหน้ามาเจอกันใหม่นะคะ ในตัวอื่นๆนะคะ